สวัสดีครับ แต่งหน้าทำผมซะสวยเชียว
นอนหลับไปบางคนเพราะว่ากำลัง
นะครับหลับบ้างตื่นบ้าง
jet lag หลับไปแล้วหลายคนหลับไปแล้วหลายคน
เรานั่งคุยดีกว่ามะเรายังเนาะนิดนึงเราเคยได้คุยกันแล้วเมื่อปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมจำได้หรือเปล่า จำได้วันแรกที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยมาเป็นผู้จัดการตอนนั้นเรามาแล้วเนี่ย
มาแล้วค่ะ
ตกใจไหมว่าผู้หญิงคนนี้แบบอยู่ดีๆก็มาเป็นผู้จัด
ตกใจมากค่ะเพราะว่าคุณแป้งสวยมากค่ะเพราะว่าเห็นคุณแป้งครั้งแรกก็ไม่คิดว่าคุณแป้งจะมาเป็นผู้จัดการทีมเพราะว่าคุณแป้งเขาสวยอ่ะ
และครั้งแรกที่มาเป็นผู้จัดการรักเลยไหมรู้สึกแบบ
ก็รู้สึกรักค่ะ
ขอให้โชคดีไปถึงฝันปีนี้โอ้มือนี่
ขอบคุณค่ะพี่
แฉกกำลังได้ที่เลยนะฮะ หลังจากที่กลับมาจากแคนาดาครั้งนี้เนี่ยนะเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยเดินทาง
เจ็ตแลกปะเบอร์ปะมึนๆกำลังอยู่ใช่ไหม
นี่กำลังเลย ช่วงนี้กำลังเลย
นั่งอยู่อาจจะมีน็อกไปด้วยนะครับเพราะว่าเว
เมื่อกี้หลับระหว่างแต่งหน้า
ลาที่นู่นก็ประมาณ6 โมงเช้า ใช่ไหมฮะในขณะนี้ให้พี่แป้งแนะนำหน่อยดีกว่านะครับ
ค่ะก็เริ่มจากกัปตันทีมนะคะน้องแอนนะคะดวงนภาสุสลานะคะแล้วก็ฝนนี่สาลมเย็นนะคะศูนย์หน้านะคะน้องจอยเป็นหนึ่งในผู้ทำประตูในบอลโลกนะคะประตูประวัติศาสตร์นี้ได้นี่ส้มโอก็เป็นประตูนะคะ
ดีรอบครับ ครับ ครับ ครับ
น้องแมว
สวัสดีครับ
น้องเหมียวย้อมผมนั่นเนตรวิ่งเร็วที่สุดในทีมนะคะ
สวัสดีครับแม่ครับ
นั่นแป๋วนะคะแป๋วก็วิ่งเร็วมากนะคะเล่นอยู่ข้างหลัง
ครับ
ใครอีกอะน้องพานะคะก็น้องใหม่นะคะ
สวัสดีครับ
เอ๋แนนซี่นี่ร้องเพลงเพราะที่สุดในทีมนะคะ
สวัสดีครับแนนซี่
ใครอีกอะตาลก็เล่นอยู่กลางหลังนะน้องไหม
สวัสดีครับ
นี่ก็เป็นดาราประจำทีมน้องหมิวก็ดาราประจำทีมคนสวยๆนั่นนะคะน้องหมิวน้องปิ่น
ใช่ สวัสดีครับ สวัสดีครับปิ่มครับ
นะคะเล่นกองกลางหมดนะคะ
อันนี้อย่าหลบสิอย่าหลบ
แล้วก็ใครอีกอ่ะอ้าวนั่น Star of the Match ของบอลโลกนี่เขาได้ทรายเป็นประตูนะคะ
สวัสดีครับทราย
ทรายนะคะแล้วก็
ดาวของเรา
อรไทยนะคะผู้สร้างประวัติศาสตร์ในครั้งนี้นะคะทำประตูให้ทีมชาติไทย2ประตูด้วยกันในบอลโลกนะคะ
สวัสดีครับ เยี่ยม
เออนุสรานะคะแล้วก็น้องน้ำรัติการ
สวัสดีครับ นี่คือทีมที่แน่นอนเป็นเหมือนกับครอบครัว
ใช่ค่ะค่ะ
เป็นเหมือนกับลูกเลยใช่ไหม
ค่ะ
ถามเลยวินาทีที่คุณพี่เขาร้องไห้เห็นภาพปะ
เขาร้องก่อน
คุณร้องก่อนแน่นอน นะ
ร้องพร้อมๆกัน
แต่เห็นเขาร้องด้วยใช่ไหมวินาทีนั้นมันความรู้สึกตอนนั้นนั่งอยู่ที่ไหนกันนะฮะ
ร้านอาหาร
ร้านไทยป่ะตอนนั้น
ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไง feel ตอนนั้นที่เราเห็นออสเตรเลียเขาเตะ
ก็ส่วนมากเสียรู้สึกเสียใจค่ะที่เขาไม่เล่นเต็มที่อะค่ะ
ครับ
แบบว่าเราก็หวังอะเหมือนเราเชียร์เขาอย่างเงี้ย
รู้สึกว่ากักมา
ก็คิดว่าอย่างนั้นนะแต่เราก็ว่าเขาไม่ได้นะเพราะเขาก็เล่นเพื่อ save ตัวเองไงแต่ก็ผิดหวังนิดๆที่เขาไม่เล่นเต็มที่อะค่ะนี่ค่ะผิดหวังตรงนี้ค่ะก็เลยเสียใจ
ครับ แล้ววินาทีที่เรารู้ว่าเราไม่ได้ไปต่อตอนนั้น มันต้องเสียใจแน่นอน
ค่ะ
คิดถึงอะไรเป็นอย่างแรก
คิดถึงคุณแป้งค่ะ
คิดถึงคุณแป้งคิดถึงว่า
ใช่ค่ะ คุณแป้งต้องแบบเสียใจมากๆเพราะว่าเรา ร่วมด้วยช่วยกันมาเยอะค่ะฝ่าฟันด้วยกันมาเยอะค่ะเหนื่อยด้วยกันมาเยอะค่ะ
ฝนนั่งอยู่หน้าจอเลยคนหน้าจอสุดเลย
จำได้ไหมวินาทีนั้นหลังจากที่เสียน้ำตาไปแล้วพี่แป้ง ได้บอกอะไรกับทุกคนจำได้ไหม
ปลอบใจกันมากกว่าแต่ก็คุณแป้งก็เสียใจมากนะแต่คือคุณแป้งต้องปลอบใจพวกเราเห็นพวกเราร้องไห้อย่างเงี้ย ก็อยากแบบปลอบใจไม่เป็นไรนะอะไรอย่างเงี้ย
วินาทีนั้นผมรู้ว่ามันคงเราคงเสียใจหนักมากอ่ะ
มันก็เซ็งมากเพราะมันอีกนิดเดียวนะคะแล้วก็จริงๆมันนิดเดียวมันคือเกมของออสเตรเลียกับสวีเดนถ้าออสเตรเลียชนะเนี่ยเพราะว่าผลของคู่อื่นเนี่ยก็เป็นมาในทางเดียวที่เราคาดการณ์ได้อยู่แล้วนะคะ
ครับ แต่ในทางกลับกันในที่กลับกันพี่น้องชาวไทยทุกคนส่งกำลังใจไปให้เต็มไปหมดเลย
ก็
ใช่ไหมครับเห็นใน Instagram ใน Facebook หน้าต่างๆได้อ่านกันบ้างไหมครับ ใช่ไหมฮะทุกคนก็รู้ว่าถึงแม้จะไม่ได้ไปต่อแต่เขาก็ให้กำลังใจว่าคุณได้ทำอย่างเต็มที่ไม่เคยมีทีมไทยทีมไหน ที่ไปได้ลึกขนาดนี้
ค่ะ
นะครับ
ก็
ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของน้องๆทีมนี้เลยนะคะที่สามารถสร้างประวัติศาสตร์ได้นะคะถึงแม้เราจะไม่ติด
ครับ
16 ทีมนะคะแต่ก็เราก็ลบคำที่หลายคนอาจจะคิดว่าไปถึงเนี่ยเราเป็นเพียงไม้ประดับนะคะซึ่งจริงๆเราก็สามารถชนะไอวอรี่โคสต์ซึ่งตัวใหญ่ประมาณเท่าหนึ่งของเราได้ เล่นแรงมาก ปะทะทีกระเด็นหมดเลย
มันเจ็บ
นะคะ
ก็เจ็บนะคะชนทีก็เราก็กระเด็นอะแต่ ก็จะพยายามชนเขาแต่เขาก็แข็งแรงจริงอะ
โอ้แข็งแรงมาก
ตัวใหญ่ค่ะ
ที่จริงเราไม่เคยเจอทีมอื่นอย่างเป็นทางการเราเคยเจอทีมในเอเชียบ้างถูกไหม
ใช่
แต่ว่าทีมที่ทวีปอื่นเนี่ยนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เจออย่างเป็นทางการ
ครั้งแรกเลยค่ะ
ตกใจไหมเห็นครั้งแรก
เราคิดอย่างเดียวว่ามันเป็นอะไรที่ มีแต่กำไรค่ะ คือแบบว่าเราอยากไปเล่นกับเขาค่ะ เขาเก่งค่ะ
อันนี้คิดบวกมากดี
นี่เขาคิดบวกตลอด
เยี่ยมเลย
แล้ววิ่งตลอดเวลาไม่เป็นตะคริวไม่เป็นอะไรเลยแข็งแรงแข็งแรง
บางทีก็เดินอยู่ค่ะเนี่ย
บางทีก็เดิน
อะไรนะ
บางทีก็เดินบางทีก็เดินมันมีเรื่องสนุกสนุกไหมผมว่าไอ้เรื่องเศร้าเนี่ยเราคงรู้กันอยู่แล้วล่ะ
มันอยู่แข่งกับเยอรมันใช่ไหมคะ
ครับ
คือมันจะมีเตะ corner กันบอกแนนซี่เตะ corner อีกแล้วเตะมุมอีกแล้วเหรอคือเขาตัวสูงอะค่ะก็พูดเล่นก็หัวเราะกับแนนซี่คือแบบเขาก็คือโถมเข้าหาเราไงก็คุยกันตลกตลกเตะมุมอีกแล้วเหรอเราจะมงถึงกันไหมเนี่ยอะไรประมาณนี้ก็คุยกันก็ตลกกันอยู่สอง เขาสูงจริงอะก็
นี่คุยระหว่างเตะ
ใช่อะในระหว่างเตะก็คือว่าเหมือนเราป้องกันได้แล้วก็เลยถามแนนซี่ว่ามันเตะมุมอีกแล้วเหรอแนนมันเตะบ่อยมากอะจนแบบเราไม่รู้จะป้องกันเขายังไงคือเขาตัวสูงอะ
ตัวสูงจริงๆ
ใช่สูงมากอะ
แข็งแรงมาก
เวลาเราเล่นบางทีบนสนามอันนี้มันเป็นเรื่องของเกมกีฬาเป็นเรื่องปกติต้องมีสะบดบ้างถูกไหม มีไหมทีมหญิงมีไหมเชี่ยเชี่ยปะมีไหม
มันก็มีบ้างนะ
ของเขามีไหม
ไอวอรี่โคสมีอยู่ค่ะ
ไอวอรี่มีไหมมีปักชิดเลยมีไหม
มี
ไม่ได้มีนะแบบแต่ว่าแบบเขาจะมาทำอะไร
โอ้โหไอวอรี่โคสที่ทำทุกอย่างนะเราว่าเราตั้งใจทำนะ
ดูว่าแข่งบอลผู้ชาย
อะไรนะว่าผู้ชาย
อย่างเราเล่นตามจังหวะเกมค่ะบางครั้งเขามีจังหวะสองเหมือนเราเตะบอลแล้วเตะเราก็มีอย่างเงี้ยค่ะ แถมให้
แต่เราก็ยิ้มสู้ ตอนจบมีการคุยกันไหม
คุยกับหมายถึง
หมายถึงว่าคู่แข่ง
คุยไม่รู้เรื่อง ก็สามารถจับมือกันมากกว่าค่ะจับมือก็บอกกูเกมอะไรประมาณนี้ค่ะก็
คือต้องบอกแมตช์ไอวอรี่โคสที่มันเป็นแบบที่บีบหัวใจคนไทยทั้งชาติเลยนะเพราะว่าเรานำอยู่ 3-1 แล้วก็มาตามได้ 3-2 แล้วก็ลูกสุดท้ายเนี่ยน้องทรายประตูเนี่ยเซฟไปได้นะคะคนเตะไอวอรี่โคสเนี่ยเอามือทุบดินร้องไห้เลยเข้าใจนะว่าเราทั้งสองชาติเนี่ยเราหวังชนะซึ่งกันและกันมากๆ
นี่ต้องบอกเลยว่าแน่นอนไปบอลโลกแบบนี้เนี่ยมีทีมอื่นๆที่ หน้าตาดีอะไรบ้างวะมีเรื่องราวแบบปิ๊งปิ๊งมีไหมมีไหม
เยอะ
ใครจะเล่าใครจะเล่าให้ฟังหน่อยว่าชาติไหนสวยสุด ชาติไหนครับชาติไหน
เยอรมันนะ
เยอรมัน
คือเขาก็เก่งด้วยค่ะแล้วก็บวกกับความสามารถของเขาบวกกับหุ่นของเขาอะไรเงี้ยแบบดูดีอะค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะครับ
ไปสำหรับตัวหนูคิดว่านอร์เวย์น่ารักมากใช่เพราะหนูมาเขาตลอดเลย ชื่ออะไรคือเบิร์กอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะเขาน่ารักมาก
หุ่นเป๊ะ
โอ้สูงมากดีทุกอย่าง
อกสวย
อันนี้ไม่แน่ใจ
ผู้หญิงที่บอกว่าที่สวยเนี่ยระหว่างเตะอยู่ที่สวยมากเนี่ยมันทำให้เกมมันเปลี่ยนไหมเวลาเล่นหรือว่าก็ยังดุเดือดเหมือนเดิม
ก็ไม่นะเขาก็ดุอ่ะบางครั้งส่วนมากผู้หญิงสวยชอบดุอ่ะ ใช่อ่ะ
ทำไมผู้หญิงสวยชอบดุคุณป้า คุณป้าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ดุไหม
ไม่ดุแต่สวยอ่ะ
เขารับผิดชอบหลายอย่างนะเท่าที่ผมทราบธุรกิจส่วนตัว มันงานมันเยอะมาก แต่พออยู่กับทีมเนี่ยเขาจะเป็นยังไงเพราะคุยกับเขาที่แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ดูเท่าที่เขาดูได้แต่วันนี้เหมือนเขากลายเป็นเหมือนพี่สาวของบ้านหลังนี้ไปแล้วหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหมเหมือนห่วงใย take care
แป้งดูแลทุกอย่างตั้งแต่นอกสนามยันในสนามทุกอย่าง คือดูแลทุกอย่าง
ที่แคนาดานี่ประกบตลอดเลยป่ะครับอยู่ด้วยกัน
ใช่
อยู่โรงแรมเดียวกัน
ใช่อยู่ด้วยกัน
ทานข้าวห้องเดียวกัน
อะไรนะ
เพราะฟีฟ่าก็จะจัดให้ทานข้าวเช้ากลางวันเย็นเป็นห้องของทีมไทยแลนด์เนี้ย มันก็อยู่แคนาดาก็ทุกคนก็สนิทคลุกคลีกันนะคะ
มีทีมต่างชาติมา เขาเรียกว่ามาชื่นชอบพวกเรามีมาคุยไหม มีไหมมีไหม
แต่สื่อชมนะว่าเราเป็นทีมที่แสดงออกซึ่งวัฒนธรรมไทยเรามีไหว้มีขอบคุณนะคะมี เรียกว่าอะไรอ่ะ เวลาเขาล้มเราก็ยังไปช่วยฮะอย่างทรายที่ไปช่วย
มันคงต้องเป็นความภาคภูมิใจแน่นอน เพราะว่าอย่างหมวก ที่เราเห็นหรือว่าตามธง บิลบอร์ดอะไรก็ตามของแคนาดาเวลาเราไปถึงปุ๊บมันจะมีธงไทยอยู่ด้วย ขนลุกปะวันที่ไปถึง ใครจะเล่ามีเหตุการณ์ไหนไหมที่รู้สึกว่าขนลุกแบบโอ้โหไทยอยู่นี่เว้ยอะไรเงี้ยอ่ะเล่า
วันแรกค่ะที่เราจะแข่งกับนอร์เวย์ใช่ไหมคะแมตช์แรกนะคะเราออกไปวอร์มค่ะมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ยคือแบบมันอลังการมากเลยธงไทยเต็มไปหมดเลยค่ะรอบสนามแล้ว รู้สึกจะร้องไห้ค่ะแล้วรู้สึกภาคภูมิใจว่าเนี่ยนะเด็กบ้านนอกนะอย่างเราเนี่ยยังมาอยู่ที่นี่ได้เนี่ยมาได้ไงอะไรเงี้ยค่ะมันภูมิใจมากจริงค่ะ แล้วก็ตอนร้องเพลงชาติก่อนแข่งค่ะ ก็รู้สึกมันร้องไม่ได้ค่ะมันร้องเพลงได้มันรู้สึกมีก้อนน้ำตาอยู่ตรงนี้มันรู้สึกอีสตื่นตันค่ะ มันตื่นตันไง
ตัน แป้งร้องด้วยเปล่าครับ
ก็ร้องแต่ในห้อง
ร้องแต่ในห้องแล้ว
แต่ในโอวาทแล้ว
แม่พูดไม่ออกหนูไม่กล้ามองหน้าคุณแป้ง
ยังไงในห้อง
จะมองเลยร้อง
ก็คือคุณแป้งเขาจะพูดก่อนที่เราจะร้องสดุดีมหาราชาใช่ไหมคือจะพูดทุกๆอย่างที่ทำให้เรามีกำลังใจค่ะเหมือนแบบแป้งเขาบอก เหมือน
เช่น
แบบว่า สิ่งที่เคยทำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ส่งผลให้เราชนะในแมตช์นี้อ่ะพูดแล้วแบบรู้สึกอยากร้องไห้มาก ใช่คุณแม่พูดทุกอย่างเหมือนเพื่ออยากให้เราชนะจริงๆในวันนั้นนะ
แต่เชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่คนไทยทั้งประเทศดูเรานะคะเนื่องจากว่าเป็นเวลา6 โมงเช้าด้วยนะคะ ให้ความมั่นใจกับทุกคนค่ะว่าเราชนะ มั่นใจที่สุดนะคะเช่นกัน
แป้งร้องไห้แต่อยู่ในห้องอ่ะหนูก็ก้มหน้าแล้วไม่กล้ามองหน้าแป้งกลัวร้องไห้
แล้วเสร็จแล้วตามด้วยเพลง
ใช่
สดุดีมหาราชา
ร้องกันเองในห้อง
ร้องกันค่ะจะเป็นธรรมเนียมของทีมเราทุกครั้งจะร้องสดุดีมหาราชามหาราชินี
ว้าว
ค่ะ
ว้าวกึกก้อง locker room เลยแล้วก็ออกไปแล้วก็มีเพลงชาติแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะเพลงชาติเป็นธรรมเนียม
ครับแล้วเราปลอบใจคุณแป้งยังไงบ้าง
ทุกคนถ้ายิงเข้าไงทุกคนจะพุ่งตรงที่แป้งคุณแป้งอะไม่สนใจเพื่อนเลยเพื่อนพุ่งตรงไปหาเขาจะแฟบไปหาคุณแป้งเขาไปกอดคุณแป้งก่อน
ไปยิงเข้าพุ่งหาคุณแป้งก่อนเลย
คุณแป้งดีใจแต่หนูเกือบแย่เพราะว่าแกจะตีเข่าหนู
ตั้งแต่ไอ้วันนี้เขาได้ดีใจกันจริงๆสุดๆเลยเวลาดูบอลต้องนั่งดูกับน้องคนนั้นไหมอะ
ทำไม
นั่นอะไม่รู้เป็นอะไรถือเคล็ดอะ
ถือเคล็ดต้องนั่งดูกับไหม
จิกแบบใช่
ไหมเล่าให้ฟังซิว่าจิกกันยังไง
ดูกับไหมเนอะ
ไหม
ก็
ใกล้ไหมตลอดเลย
นั่งก็ลุ้นคุณแป้งก็จับไหมจะเข้าไหมเนี่ยเข้าไหม
ไหมเอาซูกัสมากินซิอะไร
เอา
ไหมไม่ซื้อบอกคุณได้เอาลูกอมมา
ยังไง
ก็บางทีมันเครียดเกินเวลาดูพี่ๆแบบเพื่อนๆเล่นในสนามเนี้ยก็มีลูกอมคุณแป้งสุกัสก่อน
เดี๋ยวก่อนไหมจีบได้คุณแป้งมากที่สุดตอนนั่งดูเนี่ยเธออาการเป็นยังไง
แกเหมือนบางทีพอยิงเข้าแกก็บางทีแกก็ดูไม่ทันอย่างเงี้ย เข้าทำไมใครยิงอ่ะแล้วแกก็ค่อยออกไปดีใจ
ดีเลย
แป๊บนึงอ่ะแบบฮะแล้วก็วิ่งออกไปอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะลุ้นแบบลุ้นหนักอ่ะแบบ
ก็คือวันหนึ่งหนูเห็นหนูหมายถึงเรายิงเข้าแล้วหนูหันมาดูมานั่งสำรองอ่ะ ไหมอยู่อย่างเงี้ยคุณแป้งกอด ไหมเงี้ยหนูเห็นแบบคอไหมเป็นอย่างเงี้ยตลกอ่ะตอนที่เราชนะอาเซียน
ใช่ที่อาเซียนเนี่ยแป้งบอกคุณแป้งเลยแป้งคะใจเย็นค่ะคุณแป้งคะคุณแป้งคะใจเย็นค่ะเดี๋ยวแต่ผมหันมาทีไรคุณแป้งอยู่ท่านี้ตลอด
คุณแป้งอยู่ท่านี้เหรอ
สวดมนต์
ที่สวดมนต์ด้วยเหรอ
ไม่แต่ว่าเอ๊ะแข่งกับไอริโคนี่นะพี่สวดแล้วพี่ได้ยินเอ๊ะหมู่ กองเชียร์ไอริโคด้านหลังเหมือนสวดมนต์เหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ รู้เขามีพิธีของเขา
ก่อนลงสนามก็มีพิธีกรรมนะเราก็นึกว่าแต่เราจัดเต็มกว่านะ
มาที่หลังต้องขนนางลงนางรำไปให้หมด อีก4 ปีข้างหน้า นะฮะ ถาม เราจะได้ไปบอลโลกอีกไหม ทำไมเงียบอ่ะทำไมเงียบ หรือผมต้องถามแบบผู้เขิน อีก4 ปีข้างหน้าเราจะได้ไปบอลโลกอีกไหม อะไรพูดว่าอะไรพูดว่าอะไร
ไม่รู้ค่ะ
ไม่คือบางคนอาจจะไม่ได้ไป
คือเราก็อยากจะไปนะแต่มันอีก 4 ปีนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าทีมเอเชียเนี่ยก็มีพัฒนาการสูงมากเราเองเราคิดว่าเราระดับนี้แต่ทุกชาติเนี่ยเขาก็มีการพัฒนาตัวเองนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องแข่งกันอย่างรุนแรงนะคะ
แต่เราก็ต้องแข่งด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่แน่นอนค่ะแต่ศึกที่จะถึงในเดือนกันยายนเนี่ยก็คือพรีโอลิมปิก ที่เราแข่งที่เมืองไทยเจอกับแค่นะ4 ชาติด้วยกันนะฮะ
ใครบ้าง
เจอเวียดนาม
พม่าไต้หวัน
จอร์แดน
สบาย สบายเปล่า
ก็เก่งไม่เที่ยวกับ
ว่าถ้ายิ่งแข่งที่ไทยอ่ะเขาคงอยากชนะเราที่บ้านเราอ่ะ
ใช่
เพราะเราไปชนะบ้านเขาบ่อย
คงอยากจะมาเอาคืน
ซึ่งเราก็เริ่มซ้อมกันแล้วตอนนี้ จะต้องพักสักกี่วันครับก่อนจะมาซ้อมกันใหม่15 วัน
กรกฎาคมกลับมาซ้อม
15 กรกฎาคมกลับมาซ้อมใหม่ครั้งหนึ่งนะครับนะฮะ เอาละฮะวันนี้เราต้องขอบอกพี่ขอบอก ในนามตัวแทนของพี่น้องชาวไทยแล้วกันเนาะ นะฮะว่าวันนั้น ที่แคนาดานะครับ บอลโลกครั้งสำคัญเลยของพี่น้องชาวไทยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปต่อแต่ผมได้อ่านได้ฟัง ได้ดูได้ติดตาม ทุกคน ชื่นชม ดีใจ แล้วก็รู้สึกว่าคุณคือฮีโร่ ของเขาอย่างแท้จริง นะครับ มาถึงแค่นี้มาถึงขนาดนี้เนี่ยไม่เคยมีใครทำได้ดังนั้นอยากให้ทุกคนทราบว่าเรา ที่มาวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่มาคุยกับพี่แป้งอย่างเดียวแต่ว่าจะเอาสารจากพี่น้องชาวไทยมาส่งให้ทุกคนทั้งทีมได้รับทราบว่า เราขอบคุณ ที่เป็นตัวแทนของเราและเป็นฮีโร่ของเราอย่างแท้จริง ไม่ได้ชนะในเวทีของเขา แต่ชนะใจพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับดังนั้นต้องกราบขอบพระคุณ ทีมฟุตบอลหญิงด้วยนะครับและขอบคุณมาดามแป้งด้วยนะฮะน่ารัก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 นะฮะเอาปรบมือให้กับผู้จัดการทีมมาหน่อยนะฮะ ปรบมือตัวเองด้วย จริง เจอกันทีไรแล้วเรารู้สึกว่าอบอุ่นทุกทีต่างกับทีมอื่นๆเนาะเพราะว่าผู้หญิงคนนี้จะมีความอ่อนโยนก็เลยรู้สึกว่าทีมนี้มัน จากครั้งแรกมาถึงวันนี้ผมรู้สึกทีมเริ่มนิสัยเหมือนคุณนะ มีทั้งความหวานอ่อนโยนแกร่งมีสวยด้วย
ทีมคนน่ารัก หวาน สวย ใจอ่อนโยนชนะก็ร้องไห้แพ้ก็ร้องไห้ตลอดทีมเรา ใจอ่อนโยน
แต่สวยจริงๆนั่นน่ะ
สวยมาก
ลุกแบบเนี้ยเมย่ามีสิทธิ์ตกงานได้เลยนะเนี่ย
ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้ว แป้งเนี่ยนะคะมารับตำแหน่งผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงได้ 6 ปีนะคะต้องบอกว่าเป็นทีมที่แป้งมักจะเขียนเสมอในอินสตาแกรมนะว่าเป็นทีมลูกรักนะคะต้องบอกเลยว่า น้องๆนะคะในทีมฟุตบอลหญิงทุกคนเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักมากนะคะไม่มีการอิจฉาริษยากันนะคะถึงแม้จะเป็นผู้หญิงที่รวมตัวอยู่กันในกลุ่มใหญ่ๆนะคะทุกคนมีน้ำใจสมานสามัคคีและที่สำคัญทุกคนมีน้ำใจนักกีฬาและทุกคนมีเป็นคนที่มีน้ำใจ
ครับ ครับ ครับ
เป็นเด็กดีอ่ะเป็นคนน่ารักแล้วก็ทำให้แป้งรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตแป้งเป็นเหมือนครอบครัวแป้งนะคะทุกสุขทุกคนเนี่ยนะคะเราก็แชร์ด้วยกันร่วมรับรู้ด้วยกันนะคะ
ครับ
ต้องบอกว่าทีมเราเนี่ยเรียกว่าไม่เคยทะเลาะกันเลยนะคะทั้งที่ผู้หญิงอยู่ด้วยกันนะคะเป็น 30 คนเนี่ยน่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะคะและก็เหนือความภาคภูมิใจสูงสุดนะคะน้องๆทุกคนได้ทำหน้าที่นะคะให้กับ
อืม
ประเทศชาตินะคะอย่างสมศักดิ์ศรีมากที่สุด
ครับนี่แหละฮะโชคดีของทีมนี้ที่มีผู้จัดการทีมที่สวยที่สุดในโลกเนาะ จริงๆนะขอฝากไว้นิดนึงนะครับคราวที่แล้วที่เราคุยกันเนี่ยเธอยังไม่มี Instagram กดไปกด follow แล้วใช่ไหม
มาแน่นอน
ขอให้ขึ้นนิดนึงดีกว่าแป้งล่ำซำ
ค่ะ
ถูกไหมฮะคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะครับคืนนี้กด follow เยอะนะฮะ
มีความวูดดี้
ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาโพสต์อาจจะงงๆหน่อยนะครับ
วันนี้คล่อง
เดี๋ยวนี้คล่องปืนนะ
เขียนแคปชั่นได้คล่อง
แท็กเถิกทุกอย่าง
ถ่ายกันเด็กๆ
อะไรนะครับคุณต้องเข้าใจว่าจากคุณพี่ที่เล่นแต่โนเกียอย่างเดียวเนี่ยนะครับ
ก็ยังมีโนเกียอยู่ตอนนี้
<laughs> วันนี้เนี่ยมาลองใช้ สมาร์ทโฟนแล้วนะครับในขณะนี้เราไป follow ดูนะครับแป้งล่ำซำส่วนทีมฟุตบอลเรามี official account ไหม
มีค่ะ
นะ at อะไรครับ
บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่
ครับ Facebook นะไปดูแฟนเพจ Facebook นะฮะฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่และอย่าลืมไปกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับเพราะจะมีภาพของทุกๆคนอัปเดตตลอดเวลาจะมีภาพของพี่แป้งด้วยไหม
มีหลายๆคน
มีด้วย
มีกันทุกคน
ติดตามกันให้ได้นะครับ ก็ขอต้อนรับกลับสู่กรุงเทพประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่กันยายนนะครับ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณแป้งครับ
ขอบคุณมากค่ะWOODY
ระหว่างที่เราได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณแป้งครับ ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเธอนั้นเป็นมากกว่าผู้จัดการทีมครับ สิ่งที่WOODYได้เห็น เธอนั้นเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งทีม และWOODYเชื่อนะครับว่าในฟุตบอลโลกหญิงครั้งหน้า เราจะเห็นเธอยืนอยู่ข้างสนามอีกครั้งอย่างแน่นอน มารับบัตรงานแต่งงาน
โอ้โห มีคนมาทวงฮะ
เขาบอกว่าต้องมาถึงที่ไม่ส่งให้ต้องมาเอาเองกับตัว รับประกันว่ามันแน่นอน
ทุกคนที่เข้ามาเรียนเนี่ยไม่ต้องเสียค่าเรียน จนกระทั่งบริษัทเขามีกำไรเน็ตต่อเดือนเกิน 200,000
เฮ้ย